กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบผมเมฆอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราลงลงคลิปเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า เรามีคอนเทนต์ให้ลงเยอะมาก
อืม
What?
เรียวมาก
แน่นอนเราคือช่องที่เร็วที่สุดในจักรวาล
บังหน่อยไหม บังหน่อยไหม
ใช้ green screen ก็ได้ ช็อตนี้เราก็จะไม่ตัดออก เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เรียว อันนี้ก็แข็ง แปดสิบแปด กล้องหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็เก้าสิบสอง ซึ่ง แปดสิบแปด เราจะเอาไว้ ด้านหลัง แล้วก็ ด้านหน้าเราก็จะเอาเป็น เอ้ย แปดสิบแปดเนี่ย เก้าสิบสอง ก็จะไว้ด้านหลังนะฮะ สีส้มอยู่ด้านเทล แล้วก็ สีเขียวอยู่ด้านโน้ตนะฮะ แล้วก็จะใช้เป็นรูปแบบเกลียวทั้งคู่ เอ้ย กลวยทั้งคู่นะฮะ เพราะว่า มันทำให้เราเข้าโค้งได้ง่ายกว่า ทำให้เราปั๊มได้ต่อเนื่อง แต่ทักเราไม่ได้ดีมากนะเนี่ย เบลลิงก็เริ่มแก่ละ kingpin ก็ขึ้นสนิมนะฮะ ชิบหายละ kingpin ขึ้นสนิม เล่นๆอยู่จะหักไหมเนี่ย โอ้ แม่งเป็นกาวเลย ไม่ใช่แม็ก เนี่ย แม็กไม่ใช่แม็กง่อยๆนะ เป็นกาวนะ เขาเป็นกาวนะ เขาเป็นกาวนะ ถึงมันจะมีรอยแม็กก็เถอะ ไอ้เชี่ยยายายา อื้อหือ คุณฟังเสียง ถ้าได้ยิน อี อ่า น่าเกลียดที่สุด อืม เอ้ย ไม่เราต้องมี เพลท เขาเรียกเพลทหรือเรียกดิสเนี่ย แหวนเนี่ย หรือว่าเรียกริง ไม่รู้ เราจะเรียกมันว่าริงแล้วกัน แหวน ด้านไหนเนี่ยอ๋อ ด้านนี้ นี่ พอดีนะฮะ คำนวณมาหมดละ ตามที่คลิปที่เราไปดีแคทลอนกัน นะฮะ อันนี้ หรือเปล่า แล้วควรมีแหวนอีกวงหนึ่งอยู่ตรงข้างล่างนี้ไหม ไม่ ไม่ใช่เบอร์นี้ <laughs> ไม่ผิดเบอร์ เดี๋ยว แป๊บอ่านอันนี้เขาให้มากี่อัน อ๋อเขาให้แหวน ใช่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  เอ้าไม่ออกคืออะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ให้เหล็กทักไม่ได้กัด ลูกยางเกินไปนะฮะ ไม่ได้เล่นนานแม่งทฤษฎีอะไรจำไม่ได้แล้วว่ะ เป็นนอนหนังสือไปซะนานเลย ตายหา แป๊บ อะไรอยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างล่าง อ่าฮะ อันนี้ติดกับทรัค ไม่น่าใช่นี่ เออ โอเค เราไปดูแบบฉาก ทักหลังมา อืม อ่ะเข้าไปแล้ว ที่เหลือจากนี้ก็ น่าจะง่ายขึ้นนะฮะ แหวนเบอร์ใหญ่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ลูกยาง ตายฮะ นี่ไม่ใช่ใหญ่คู่อ่ะ ซึ่งเราปิดไม่ได้ เอาเป็นว่าแหวนรองน็อตเราไม่ใส่ละกัน ไม่ได้อยู่ดี หรือว่าต้องใส่แหวนเบอร์เล็ก ลอง บบบบแม่นนะมันบบเปลืองดีใช้อย่างนี้เลยนี่ จริงๆมันต้องเป็นลูกยางเบอร์ใหญ่ไง อันหนึ่ง ไม่ได้อยู่ดีว่ะ kingpin ฮะเดี๋ยว kingpin กูสั้นเหรอ ไม่ใช่ เออใช่ kingpin สั้นแม่งเอา kingpin street มาใส่ surfskate แน่เลย ตามนั้นฮะ ยังไงวันนี้ ไม่ได้เราต้องเอา น็อต เทน็อต เอาแหวนเนี่ยข้างล่างออก แล้วใส่ข้างบนแทน ตามสภาพฮะบอร์ด complete ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเป็นบอร์ด custom ไม่มีทางเลือก kingpin สั้นแค่นี้แน่คุณดูถ้าคุณไม่เชื่อนี่คุณดู เดี๋ยวแบบ ถอดมาก่อน อันนี้ ใส่ นะฮะ ยังไงดี เอาไว้อย่างนี้ ถือก็ได้ ใส่ปั๊บ ใส่ได้นะ คุณดูนี่มันยังใส่ได้อยู่นะอันเนี้ย อืม แหวนเบอร์ใหญ่อยู่ข้างล่าง อ่าก็ยังใส่ได้ เอาลูกยางใส่ เรียบร้อย kingpin กูหาย หายไปแล้ว kingpin จม มันจมจริงๆ คุณดูเป็นรูผมสามารถกดลงไปได้อะ ไม้แยงคิ้วนะฮะ สามารถสอดลงไปได้คุณดูมันยุบลงไปจริงๆคือ kingpin ไม่โผล่ออกมาแล้วนะฮะ ฉะนั้น ขอด ขอดให้ลูกยางข้างล่างไม่ขาดไม่แตกง่ายก็พอนะฮะ เพราะว่า บอร์ด complete แล้วก็ราคามันไม่ได้ ไม่ได้แพงมากด้วยแหละ จัดตามราคา ลูกยางเก่ามันแตกไงเนี่ย มันแตกแล้ว ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดพลาด สุดท้ายมันคือ ที่เราชอบนะฮะบอร์ดบอร์ดเราเราเล่นเราเล่น เราเล่นเราเราเราเล่น ถูกสักที ผิดทางวะ ไม่น่านะ ได้นะฮะ โห แข็งเลย ตัดนอกทีหนึ่ง ไม่ผิดทางทางนี้ดิ ตัวปั๊มอยู่ด้านหน้าไอตัวที่มันทำให้โค้งน่ะอยู่ด้านหน้า พอไหมแค่นี้ แต่เดี๋ยวลูกยางด้านล่างเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่อีกอะ ด้านหลังติดแบบ street แล้วกัน ด้านหลังฮะให้คนดูดูด้านหลังต่อ โหคุณนี่เสียงทรายปะ เออ เสียงคิงพินแตกฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ยังอยู่ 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 ตอนแรกนึกว่าจุกยางตัวนี้หาย ตกใจ ตกใจ นึกว่าหาย อันนี้ก็เก็บไว้ ใส่ street ไม่งั้นก็ longboard ถ้ามี longboard เมื่อมี ไม่ใช่ถ้ามี เมื่อมี เมื่อใดเมื่อนั้นนะฮะ อนาคตมีแน่ เพราะว่า ความใฝ่ฝันของเราคือครอบครองทุกอย่างที่อยากได้ ซึ่ง longboard เป็นหนึ่งในนั้น คุณคงเข้าใจที่ผมจะสื่อ แล้วก็ดีแคทลอนเขาบอกหลายอย่างว่าเป็นของล็อตสุดท้าย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าของล็อตสุดท้ายของเขาหมายความว่ายังไง คือเขาจะเลิกผลิตเหรอ หรือยังไง หรือว่าของล็อตสุดท้ายที่มี ในร้านตอนณตอนนั้น ไม่ทราบเช่นมัน ไม่ทราบเช่นเคยฮะ หวังว่าจะได้ นี่มันเตี้ยกว่านิดนึง อืม อันนี้เตี้ยกว่า เทียบกันชัดๆ มันเตี้ยกว่าเด้อ ใช่ไหมกล้องเอ้ยเลนกล้องคุยไหนวะอยู่นู่น เดี๋ยวคุณบอกว่าผมไม่ยุติธรรมอีกอะผมติดกาวอุ้ยเชี่ย อ่ะวางมันไว้ข้างกัน นี่ไง อันนี้สั้นกว่า แข็งดี นะฮะ คือ ของ Decathlon ก็ดีเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะ ไปสรรหาซื้อกันได้ แต่ว่าของดากอนนะฮะ เฮ้ยเชี่ยกูพูดไปเขาฟ้องกูหรือเปล่า เฮ้ยไม่ว่าอะไรเสียหายพูดเรื่องจริงทั้งนั้น ใช่ไหม เออผมพูดเรื่องจริงทั้งนั้นคุณ ไม่ได้แย่นะ บอร์ดคุณไม่ได้แย่ แต่ว่าบอร์ดคุณอะให้ kingpin สั้นมา แล้วผมก็ไม่รู้วิธีแกะ kingpin อันนี้ อ๋อใช่ แบบเดียวกับ Street แน่เลย ชัวร์เชื่อผม กูเป็นใครเนี่ยบอกให้เขาเชื่อ เป็นคนเล่น เป็นผู้บริโภคฮะ <laughs> ไม่ได้ สภาพนี้เราเรียกผู้ตัวเองว่าผู้บริโภคไม่ได้ เราไม่ใช่ professional แล้วก็เราก็ไม่ใช่ consumer ทั่วไป เราเป็น prosumer เอ้า ชิบหายแล้ว อ้าว คุณเห็นหรือเปล่าว่าผมเอาสกรูไปวางไว้ไหน โห หายไปได้ใดนั่น อยู่ในนี้หรือเปล่า กูจะใส่ในนี้ทำไมวะ อ้าว แย่ละคุณ อ้าว เจริญฮะ โห หายแต่ เฮ้ย สสารไม่หายไป และสกรูฉันหายไปไหน พลังงานก็ไม่หายเหมือนกัน พลังงานแค่เปลี่ยนรูปนะอยู่รูปแบบอื่น แต่ ตอนเนี้ย สกรูหายครับ คุณผู้ชม ผมแม่นแล้วเด้อนี่ ห้องกูมีพลังงาน ใช่ มีพลังงานไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พลังงานเสียงที่กำลังพูดอยู่ แล้วก็พลังงานจนพัดลมที่กำลังหมุนอยู่ ฟิสิกส์ต้องสี่แล้วปะ ไม่ได้ สอบ สอบ midterm ฟิสิกส์ตก เฮ้ย midterm ไม่ได้เป็นตัววัดทุกอย่างเว้ย ก็สอบสี่ choice อะ ไม่ได้เป็นตัวตัดสิน อืม ใช่ใช่ใช่ กดไม่ลงจริงนะเนี่ย กดยังไงให้กล้ามขึ้น ประกอบสเก็ตยังไงให้กล้ามขึ้น <laughs> เจอละ จะจริงๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่ลืมพูด การประกอบสเก็ตนั้น คุณจะใช้แต่แขนไม่ได้ คุณจะใช้แต่ข้อมือไม่ได้ คุณต้องใช้น้ำหนักทั้งตัว กูเทปพันสายไฟติดไหม หงุดหงิด <laughs> ผมอยากได้คิงพินยาวกว่านี้อะ ถ้าดราก้อนดูคลิปผมอยู่ ผมอยาก ให้คุณใส่คิงพินยาวกว่านี้ให้ลูกค้า จริงๆมันมีวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายกว่านี้ แต่ผมเลือกที่จะไม่ ทำมัน ผมยังศรัทธาในดราก้อนอยู่ กูหมดศรัทธาละ ช่างแม่ง ยางพังกูก็เปลี่ยนใหม่ หรือเมื่อกี้ผมใส่ไม่สุด ก็ไม่ได้หนามากนะเว้ยคุณ ทำไมผมใส่ไม่ได้วะ ผมไม่มีฝีมือ นี่ไง มันไม่ได้ป่าวะคุณ จะยี่สิบนาทีเลยนะ มันต้องได้ปะ เพราะผมมีคัตเตอร์ไหมเนี่ย จำได้ว่ามีนะแบบ อันนี้ต้องพอด เจอละ เดี๋ยวผมตัดเสร็จเดี๋ยวผมเปิดใหม่ โอเคฮะผมประกอบไปแล้ว ผมใช้เทคนิคการช่างแม่งไม่ทำละ นะฮะเทคนิคนี้ใช้ได้ตลอด ใครสนใจก็อย่าทำตามแม่งอันตรายชีพหายอุปกรณ์ไม่ครบ เออ ตอนแรกผมว่าผมส่งลิงก์จีรีให้น้านะทำไมผมได้ดากอนมาวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เนี่ยมันเหลือเยอะมากเลยเว้ยแต่พอใส่จานปุ๊บอ่าแม่งเรียบร้อยใส่ไม่ได้ งงมาก คือ คุณดูนี่ จานก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นเลย ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเอาไป surf ดู ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนไปใช้ลูกยางโง่ๆเหมือนเดิมฮะ มันได้ มันได้อยู่แล้ว ไอ้ได้อะ เขาไม่ได้จ่ายแต่กูจูจะโชว์โลโก้แบรนด์แม่งนี่แหละ นะฮะ แบรนด์นี้สามารถใช้ฝึกเล่นได้ แต่เล่นจริงจังไม่ได้ จริงๆคนเล่นจริงจังเขาไม่ซื้อบอร์ด สองพัน กันหรอก เชื่อผม คนเล่นจริงจังเขาไม่ซื้อบอร์ด สองพัน มาใช้หรอก เฮ้ย ลูกยางแม่งนิ่มขึ้นเยอะเลยว่ะ สัมผัสได้ นะฮะ นี่นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบที่นี้อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เราเป็นช่องที่เรียวที่สุดในโลก เราแทบจะเตะกล้องแล้ว